ดันเจียนถูกกวาดล้าง ผู้เสียชีวิตทั้งหมดฟื้นคืนชีพ ทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม จะว่างั้นก็ได้แหละ ถึงจะรู้สึกถึงรสชาติเลือดในปากก็เถอะ ถือว่าโชคดีที่มันตายไปแล้ว ถ้ามันเลเวลสูงกว่านี้แล้วก็ พวกเราคงตกอยู่ในอันตรายจริงๆ ซึ่งระยอจอมเจ้าเล่ห์นักรบเลเวล 26 ซึ่งระยองไม่หายใจแล้ว ตบหัวมันแดงๆสักทีเดี๋ยวมันก็ฟื้นเองแหละ เฮ้อ งั้นตอนนี้ก็ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม อย่าเข้ามาใกล้นะ เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้หมอนั่นน่ะ คือแบบว่า เลเวลของคุณเพิ่มขึ้น คิมชอนซูผู้อัญเชิญกอบลิน เลเวล 27 ถึงเลเวล 31 รางวัลของฉันอยู่ไหน คุณยังไม่ผ่านเงื่อนไขสำหรับอาชีพลับ ยังไม่เข้าเงื่อนไขคลาสลับอีกงั้นเหรอ ขนาดเคลียร์ dungeon ลับ ก็ยังไม่พอเหรอ เหมือนกับฉันก่อนหน้านี้ที่ได้คลาสลับเพราะความชื่นชอบของกอบลินลอร์ด ดังนั้นแม้ว่าพวกนายจะเคลียร์ dungeon ลับไปได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะผ่านเงื่อนไขคลาสลับสักหน่อย ถ้าสามารถพบเงื่อนไขได้ก็ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ dungeon ลับ เพราะตามธรรมชาติแล้วเราควรจะได้รับคลาสลับก่อน แล้วค่อยไปสู้กับบอสเพื่อทดสอบมัน ฉันอยากรู้จริงๆว่ามันจะเป็นคลาสอะไร แต่จะมาคิดมากไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะตอนนี้ฉันต้องรีบคว้าไอเทมที่ drop มาก่อน มะนะ นี่มัน นี่อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ รอก่อนสิ แม้ว่าพวกเราสองคนจะจัดการบอสได้ แต่คนอื่นๆก็สู้มันมาด้วยกันนะ เราต้องปรึกษาทุกคนเรื่องการแบ่งรางวัลสิ <laughs> ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดเลย เขาเป็นใคร กอลัมงั้นเหรอ ของรักของข้า เขาบ้าไปแล้วล่ะ บอสของ dungeon ในเลฟก็ถือว่าเคลียร์ไปแล้ว จริงอยู่ที่เราได้รับความช่วยเหลือจากนายมาแล้ว2 ครั้ง และตอนนี้พวกเราก็ได้บรรลุเป้าหมาย ไม่จำเป็นต้องไปแย่งไอเทมที่ไม่ได้อยู่ในแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะนายพูดจริงเหรอ ซึ่งระยอจอมเจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์เปิดใช้งาน ฉันก็เคยบอกแล้วว่าไม่ต้องปล่อยให้มันเข้ามา ไอ้ลูกหมาเจ้าเล่ห์ ฉันรู้อยู่แล้ว แกหักหลังฉันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่เป็นถึง2 ครั้ง การจะจัดการนายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเราเลย ถ้าเราคิดจะใช้กำลังก็คงทำไปนานแล้ว ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะ ที่นายจะเอารางวัลทั้งหมดไป ผงเหล็กคูณ3 เหล็กบริสุทธิ์ระดับสูงคูณ1 ไอเทม unique ธนูใหญ่แห่งยักษ์เหล็ก แต่ธนูนั่นมันไอเทม unique งั้นเหรอ ดังนั้นบ้าบออะไรกันล่ะ นายก็ไม่ใช่นักธนูซะหน่อย แล้วจะเอาไปทำไม จะเอาไปจุดไฟหรือไง แม่งเอ้ย ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ธนูใหญ่แห่งยักษ์เหล็ก สวมใส่ได้เฉพาะนักธนู ว่าฉันไม่สามารถขายไอเทม unique ได้ และไม่สามารถใช้งานมันได้ ถ้าไม่ใช่คลาสธนู แต่ฉันก็ยังอยากได้มันอยู่ดี พวกนายก็มีอาวุธอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง เลิกโลภได้แล้วนะ ส่งมันให้จีฮยอนผู้มอบความตายซะ ก็ได้ ฉันจะให้เจ้าอาวุธนี่ แต่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน อะไรนะ นี่คือไอเทมที่ไม่สามารถซื้อขายได้ ต่อให้นายจะมีเงินมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถหาซื้อมันได้ แล้วใครจะเสียประโยชน์ถ้าฉันเอาไอเทมนี้ไปล่ะ ว่าไง อยากได้เหรอ งั้นก็หาอะไรมาแลกสิ <laughs> อย่าบอกนะว่าที่แกทนอยู่ที่นี่จนรอพวกเราเกิดใหม่ ก็เพื่อจะมาตบทรัพย์ <laughs> เขาหน้าเหมือนกอบลินจริงๆเลยนะ
เคียกเคียกเคียก
กำลังแอบมอง มันหนักจังเลย ไอเทม unique ธนูใหญ่แห่งยักษ์เหล็ก สวมใส่ได้เฉพาะนักธนู ธนูใหญ่ซึ่งเคยเป็นอาวุธประจำกายของยักษ์เหล็ก ก่อนที่มันจะถูกกลืนกินโดยความมืด ขอบคุณสำหรับการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะเอวิตัน ฉันสัมผัสเรื่องนี้มาได้สักพักแล้ว นายมีพรสวรรค์ในการทำให้คนเกลียดจริงๆ พอออกจากที่นี่แล้วนายจะไปที่ไหนต่อ ก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ไปที่ที่ไม่มีพวกแกอยู่นะสิ นายนี่มันเพี้ยนสุดๆไปเลยนะ แต่ฟังดูเป็นไอเดียที่ดีนี่ พวกเราไปกันเถอะ กิลเอวิตัน ไปเถอะเจ้ากอบลิน
เคียก
และคิมชอนซู ผู้กวาดล้าง ดันเจียนบอสลับ น่าเสียดายที่ฉันสูญเสียธนู unique ไป แต่ยังไงฉันก็ใช้มันไม่ได้อยู่ดี แต่เอาเถอะ ฉันก็อยากได้ของที่ดีกว่าแทน ไอเทมใช้ครั้งเดียว ถุงมือหัวขโมย คุณสามารถขโมยอะไรก็ได้หนึ่งครั้ง คุณไม่สามารถขโมยไอเทมจากตัวละครที่มีเลเวลสูงกว่าคุณได้ คุณไม่สามารถใช้ไอเทมนี้กับผู้เล่นได้ แต่นี่แหละแจ็คพอตของจริง ไอเทมวัตถุดิบ เหล็กบริสุทธิ์ระดับสูงคูณ1 ฉันเคยเป็นผู้เล่นเดี่ยวมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ และไอ้พวกโง่นั่นมัวแต่จ้องไอเทม unique จนไม่รู้คุณค่าของของสิ่งนี้ ช่างหัวอาวุธ unique ไปเถอะ ของพวกนี้ต่างหากล่ะที่สำคัญ ผงเหล็กคูณ3 เหล็กบริสุทธิ์ระดับสูงคูณ1 พวกนายหักหลังฉันก่อนเองนะเว้ย ฟิโอแลนเดล ฟินิกเอลบาซา ว้าว ผู้เล่นเลเวลสูงเต็มไปหมดเลย ฉันไม่เคยเห็นใครใส่ชุดแบบนี้มาก่อนเลยนะ ไม่อยากคิดเลยว่าพวกนั้นฟาร์มเงินได้วันละเท่าไหร่ ฉันได้กลิ่นมันแล้ว เงินทั้งนั้นเลย เงิน แต่ก่อนอื่นแม้การใช้หนี้จะเป็นความคิดที่ดี แต่ฉันต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไป แล้วครั้งหน้าเจอบอสตบทีเดียวตายอีกแล้ว ก็เอาเถอะ เกราะนี่ก็ใส่มาตั้งแต่เลเวล3แล้วนี่ เกราะขาดลุ่งลิ่ง เลเวลที่ต้องการ3พลังป้องกัน -1 เดี๋ยวนะ ทำไมพลังป้องกันมันติดลบได้ฟะ
เคียกเคียกเคียก
เฮ้ย แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย จำไว้เลยนะ ถ้าคิดจะสร้างเรื่องในหมู่บ้านแล้วก็ เชี่ยแล้วไง บอสอยู่ในที่แบบนี้ได้ยังไงฟะ กอบลินปกป้องฉันที
เคียกเคียก
ตายแล้ว ฉันไม่เคยเห็นใครใช้กอบลินเป็น monster summon เลย อย่าบอกนะว่านั่นคือ monster ของนายน่ะ ไอรีนผู้อัญเชิญเลเวล76มีคนกำลังขี่มัน หมายความว่า monster นี่ก็ summon เหมือนกันเหรอ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ มิเชลน่ะเชื่องจะตายไปเวลาอยู่ในหมู่บ้าน แต่ว่าน้ำลายมันไหลเป็นทางแล้วนะเฮ้ย คนคนนี้แข็งแกร่งมาก ฉันไม่จำเป็นต้องไปหาเรื่องเธอเลย แม้แต่กิลเอเวตัน หรือกิลส่วนใหญ่ก็ไม่มีทางสู้เธอได้เลย เด็กน้อยผู้น่ารัก บอกชื่อให้พี่สาวคนนี้รู้หน่อยสิ คิมชอนซูครับ เปล่าฉันหมายถึงเด็กที่อยู่ข้างๆนายต่างหากล่ะ
เคียกเคียก
ฉันได้ยินมาว่า นายเรียกเขาว่ากอบลินเหรอ นายยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เขาหรอกเหรอ ใครจะไปตั้งชื่อให้ monster ที่เรียกออกมากันล่ะ
เคียกเคียก
แล้วเมื่อกี้เรียกเจ้านี่ว่าเด็กน้อยผู้น่ารักงั้นเหรอ เฮ้อ ความสัมพันธ์ที่มีแต่ฝ่ายเดียว มันไม่มีวันมั่นคงหรอกนะ ดู summon ของนายสิ พอได้ยินว่าปกป้องฉัน ก็กระโจนเข้าสู่ท่ารบทันที ทั้งที่นายยังไม่แม้แต่ จะตั้งชื่อเขาเลยด้วยซ้ำ ครั้งหน้าที่เจอกัน หวังว่านายจะไม่เป็นคนอ่อนแอแบบนี้อีกนะ คิมชอนซู ไปกันเถอะมิเชล ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ แต่มันไม่จำเป็นสำหรับฉันเลยสักนิด ฉันกับเจ้านี่น่ะ เข้าขาก็ดีจะตาย ไปกันเถอะกอบลิน เดี๋ยว อุปกรณ์ของนาย ใส่ถุงขยะเดินมาน่าจะดูดีกว่านี้อีกนะ NPC แฮมฟรีปากจัด ก็เพราะแบบนั้นไงล่ะ ฉันถึงมาซื้อของที่ดีกว่านี้น่ะ เฮ้อ เจ้าน่ะไม่มีค่าพอให้ใส่ของดีหรอก เอาอันนี้ไปก็พอ ไอเทมสวมใส่ เกราะเหล็กแข็งแกร่ง ราคา 350 โก 350 โก นั่นมันเท่ากับเงิน 40,000 วอนในโลกจริงเลยนะ แม้ว่าฉันจะมีกอบลินเลเวลตัน แต่ถ้าฉันตายไปทุกอย่างก็จบ เพราะงั้นฉันต้องมีค่าป้องกันมากพอ ซื้อ เฮ้ออย่างน้อยนายก็พอจะมีเซนส์เรื่องอุปกรณ์บ้าง ซื้อขายสำเร็จ ใช้ให้ดีล่ะ เพราะฉันใช้เหล็กคุณภาพสูงสุดทำให้พวกโง่อย่างนายเลยนะ โอ้เกาะนี่ค่อนข้างจะ ห่วยแตกสุดๆไปเลย ตัวแข็งเป็นหินเลยนะเนี่ย เพราะคนแบบนายอยู่เฉยๆไปจะดีกว่า เกาะเหล็กแข็งแกร่ง ต้องการค่าสถานะ พละกำลัง 24 คิมชอนซู พละกำลัง 4 ชุดเกราะหนักเกินไปสำหรับคุณ ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แม่งเอ้ย ฉันลงแต้มทั้งหมดไปที่ความเร็ว เพราะต้องสู้กับยักษ์เหล็ก ขายคืนเท่านั้น เฮ้อ นายคิดว่าฉันจะซื้อเกราะห่วยๆแบบนี้เหรอ ขาย เอาไป30โกพอสำหรับเกราะเหล็กห่วยแบบนี้ อะไรวะ นายเพิ่งขายไอ้นี่ให้ฉัน ตั้ง350โกไม่ใช่หรือไง ให้ตายสิฟะ ฉันโดน NPC ต้มตุ๋น เอ๊ะ แล้วไอ้เครื่องหมายตกใจนั่นหมายความว่ายังไงเนี่ย บนหัวนายอ่ะ ไม่เห็น มันหายไปไหน ไอ้นั่นกำลังทำบ้าอะไรอีกละตอนนี้ ค้อนหายไปไหน ถ้าไม่มีมัน ฉันจะตีอะไรไม่ได้เลย แต่นายก็มีค้อนอีกอันไม่ใช่เหรอ
คิก
มันไม่เหมือนกัน ฉันต้องการค้อนของฉันคืน ค้อนน่ะ ต้องอยู่ในดันเจียนทางระบายน้ำใต้ดิน ที่อยู่ใกล้ทางเข้าหมู่บ้านแน่ๆเลย ไปหาให้ฉันเดี๋ยวนี้ quest เรื่องวุ่นวายของฮัมฟรี ค้นหาค้อนตีเหล็กที่สูญหายของฮัมฟรี รางวัล มอบความสามารถในการแปรรูปวัตถุดิบ เพื่อใช้ในการสร้างชุดเกราะ ว่าแล้วเชียวเป็น quest นี่เอง มันทำให้ฉันแปรรูปวัตถุดิบเป็นชุดเกราะได้สินะ เดี๋ยวสิ เพราะงี้สินะ วัตถุดิบจากบอสถึงได้ราคาสูงขนาดนั้น ที่ราคามันแพงก็เพราะมันเอาไปตีเป็นไอเทมนี่เอง ผงเหล็กคูณ3เหล็กบริสุทธิ์ระดับสูงคูณ1ถ้าฉันเอาไอเทมนี้ไปแปรรูปเป็นอุปกรณ์แล้วก็ ทางระบายน้ำใต้ดินงั้นเหรอ เรื่องวุ่นวายของฮัมฟรี คุณได้รับภารกิจแล้ว แบบนี้ฉันก็ไม่ต้องพะวงเรื่องคนอื่น สมาชิกปาร์ตี้น่ะ มีแต่เป็นตัวถ่วง ง่ายๆก็คือ ดันเจียนกระจอกแบบนี้ ก็จะจบลงภายในยืนเบื่ออะไรอยู่อีกเล่าไอ้โง่ ฮะ เงื่อนไขภารกิจ รีบไปหาค้อนของฉันเดี๋ยวนี้ NPC ฮัมฟรีปากจัด นักรบเลเวล 13 หากฮัมฟรีเสียชีวิต ภารกิจจะล้มเหลวทันที แล้วแกจะตามฉันมาทำอะไรอีกฟะ ถ้าตาแกนี่ตาย quest ก็จะล้มเหลว นายกำลังจะบอกว่าฉันต้องลากก้อนเนื้อมะเร็งเลเวล 13 ไปด้วยงั้นเหรอ แผนมันพังหมดแล้ว ยืนอะไรอยู่ รีบไปสิว่าเร็วเข้า ถ้าฉันไม่อยากพาเขาไปด้วย ด้วยค่าสถานะความว่องไวสูง ฉันเลยวิ่งค่อนข้างไว ถ้าจะเมินพวกกระจอกกระจอกแล้วพุ่งไปหาบอสเลย กำลังไปแล้วตาแก ไป ฉันรู้ดีเกี่ยวกับ quest แบบนี้ ถึง NPC จะเป็นตัวปัญหา แต่วิธีแก้ปัญหาก็ง่ายๆ แค่ผู้เล่นออกห่างมันก็จะหยุดเดิน ฉันจะใช้วิธีนั้นและทิ้งตาแก่นี่ไว้ตรงนี้แหละ NPC ฮัมฟรีปากจัดกำลังถูกโจมตี ฮะ เฮ้อกล้าได้ยังไง มาท้าทายข้าฮัมฟรีผู้เกรียงไกร หนูติดเชื้อเลเวล 30 ฮัมฟรีปากจัดเลเวล 13 หยุดเลยนะไอ้ NPC โง่ อย่าสู้ถอยไปเดี๋ยวนี้ กอบลิน
เคียก
ค้อน กรงเล็บหนูติดเชื้อ เมือกของสลามกลายพันธุ์ เมือกของสลามกลายพันธุ์ เฮ้อ อย่างที่คิดเลย ฝีมืออย่างแกไม่มีทางชนะฉันฮัมฟรีผู้เกรียงไกรได้หรอก มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น เฮ้ย เจ้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันฆ่ามันทิ้งเลยได้ไหมเนี่ย ให้ตายสิ พูดเข้าไปแบบนั้นคิดว่าตัวเองเป็นอมตะหรือไง ให้กอบลินปกป้องเขาไว้ แล้วฉันวิ่งไปหาบอสดีไหมนะ ไม่ได้ ถ้าฉันเรียกกอบลินกลับมาผิดจังหวะ แล้วเขาตายขึ้นมาทุกอย่างก็จบ มีแค่ทางเดียวเท่านั้น กอบลิน เปลี่ยนแผนการรบ จากนี้ไปกำจัดพวก monster จิ๋วให้หมดทุกตัวที่ขวางทาง
เคียก
ไอ้พวกหนูโสโครกน่ารังเกียจ ไม่เพียงแค่ยึดอาณาเขตของฟินิกเอลบาซ่าไป แต่ยังกล้าขโมยค้อนของฉันอีกงั้นเหรอ ฉันจะล้างบางพวกแกให้เกลี้ยงเลย รับท่าไม้ตายของฉันไปซะ ไม่ได้เอาจริงขนาดนี้มานานแล้ว เอาละ ถึงจะใช้เวลามากกว่าที่คิด แต่การเคลียร์ให้หมดนี่แหละ ปลอดภัยสุดๆ ไอ้พวกนี้พวกมันเมินฉันจริงๆเหรอ ไม่ พวกมันไม่ได้เมิน ก่อนที่ฉันจะเป็นช่างตีเหล็ก ฉันน่ะเคยเป็นนักรบผู้เกรียงไกรมาก่อน เสียงคำรามแห่งสงครามยั่วยุ monster ด้วยเสียงคำราม ไอ้หัวเหม่งเอ้ย <laughs> แม้แต่โครงกระดูกก็ยังตื่นขึ้นมาเพราะเสียงตะโกนของฉันงั้นเหรอ ราชาโครงกระดูกเลเวล 35 โครงกระดูกเลเวล 31 เฮ้อ แบบนี้ค่อยมีอะไรให้ลุยหน่อย ก็คือ skill เมื่อกี้มันปลุก monster ขึ้นมา ทั้งที่ปกติเราสามารถเดินผ่านไปได้เลย โดยไม่ต้องต่อสู้ แกกำลังทำให้ quest ง่ายๆ กลายเป็น quest บ้าบออะไรตาแก รู้ไหมตาแก ตอนนี้ฉันแม่งโคตรจะเดือดเลยวะ หวังว่านี่จะเป็นมุกปั่นสุดท้ายของแกแล้วนะไอ้เวรเอ้ย
เคียก
ถ้าแกกล้าปั่นฉันแบบนี้อีกแล้วก็ ฉันจะฆ่าแกต่อให้มันเป็น quest ก็เถอะ3 ชั่วโมงต่อมา ไอ้บ้านี่ มันไม่หยุดปั่นสักที ลากหมอนี่มาด้วยเหมือนเปิดโหมดนรกเลยเว้ย ฉันยังคงเป็นฮัมฟรี คิมชอนซู ผู้อัญเชิญกอบลิน เลเวล 34 ถึง 37 ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแฮะ หลบเร็ว นั่นมันกับดัก ไอชิบหายแล้ว ทำฉันตกใจหมดเลย ทำไมกับดักถึงทำงานขึ้นมากระทันหันแบบนั้น ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ ฮัมฟรีปากจัด ขี้คลาด ไอสารเลวที่ฉันไว้เพื่อเอาชีวิตรอดเอง ฮัมฟรีปากจัด ติดสถานะพิษ HP 180 140 100 60 20 ฮัมฟรีปากจัดเสียชีวิต ฉันจะฆ่าแก ไอ้ช่างตีเหล็กเฮงซวย ตายไปแล้วก็ช่าง ฉันจะลากแกมาฆ่าอีกรอบ ฮัมฟรี เจอตัวแกจนได้สินะ คิมชอนซู ฮัมฟรี อุปกรณ์ที่นายใส่อยู่ ใส่ถุงขยะเดินมายังจะดูดีกว่า เฮ้อ นั่นคือคำสั่งเสียสุดท้ายของแกเหรอ ขอบใจที่หาค้อนของฉันเจอนะ อะไรนะ นั่นคือทั้งหมดที่แกจะพูดเหรอ เอ๊ะ ภารกิจสำเร็จ เรื่องวุ่นวายของฮัมฟรี นำค้อนตีเหล็กของฮัมฟรีกลับคืน ค้อนตีเหล็ก 1/1 ตอนนี้คุณสามารถสร้างอุปกรณ์จากวัตถุดิบได้แล้ว ค้อน drop ไปแล้วงั้นเหรอ มัน drop ทันทีหลังจากที่เราฆ่าหนูนั่นไปแล้วเว้ยไอ้บื้อ ทำไมเพิ่งมาบอกกันตอนนี้ฟะ สิ่งเดียวที่ฉันจำเป็นต้องบอกนายก็คือ นายมันขยะ เจ้าเคยรู้หรือไม่ คุณภาพของอุปกรณ์น่ะ ขึ้นอยู่กับหยาดเหงื่อของช่างตีเหล็ก เหล็กบริสุทธิ์ระดับสูง จับตามองให้ดี เมื่อวัตถุดิบชั้นเลิศตกอยู่ในมือของช่างตีเหล็กอันดับหนึ่ง มันก็จะถือกำเนิด อุปกรณ์ได้ถูกตีขึ้นแล้ว นี่มันของดีเกินไปสำหรับไอ้โง่แบบแกเลยวะ เมื่อกี้นายบอกว่าอุปกรณ์ดีแค่ไหน ขึ้นอยู่กับหยาดเหงื่อที่เทลงไป ไม่เห็นแกจะมีเหงื่อสักนิดเลย เพราะงั้นไง คุณภาพมันถึงได้ต่ำ แต่นี่มันหายากยิ่งกว่าดันเจียนลับอีก ไอเทมที่ผลิตจากวัตถุดิบที่ได้จาก raid boss เกราะหายากชิ้นแรกของฉัน หายาก เกราะเบาสีน้ำเงิน เงื่อนไขการสวมใส่ เลเวล 36 ความว่องไว 24 มีโอกาส 1% ที่จะได้สลายสวรรค์พิภพเมื่อถูกโจมตี ครั้งนี้ฉันจะไม่คิดเงิน อย่ารู้สึกซาบซึ้งมากไปนักล่ะ มันน่าขยักขยง ฉันก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรแบบนั้นกับแกอยู่แล้วเว้ย โหมด PK ถูกเปิดใช้งาน เย้ย อะไรนะ PK เขาโจมตีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ถึงกับหลบการโจมตีของฉันได้ อย่างนี้นี่เอง นายแข็งแกร่งพอที่จะทำให้คุณหนูเกือบตาย เฮ้อ ก็อัดแต้มใส่ความว่องไวไปเต็มที่เลยนี่หว่า เดี๋ยวสิ ประเด็นมันไม่ใช่อันนั้น แกกำลังเล่นอะไรของแกฟะ แล้วคุณหนูที่ว่าคือใคร ทำเป็นไม่รู้เรื่องงั้นเหรอ คนสุดท้ายที่คุณหนูปาร์ตี้ด้วย ก็คือนายคิมชอนซู แล้วแกจะมาทำเป็นไม่รู้จักคุณหนู แกล้งทำเป็นไม่รู้จักชื่อแคทเธอรีนด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นแคทเธอรีนแล้วก็ นักเวทคนนั้นจากดันเจียนเหมือง เดี๋ยวก่อนสิ อย่ามาล้อเล่นนะ ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นบอกอะไรกับนาย แต่ฉันต่างหากละที่เป็นเหยื่อ เธอต่างหากละที่หักหลังฉันก่อน แล้วแทงข้างหลังฉัน แกเหรอที่เป็นเหยื่อ ในขณะที่แกยังสบายดีอยู่แบบนี้ คุณหนูคนนั้นกลับต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราไม่ได้สติ แล้วแกยังจะกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่องั้นเหรอ กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เพราะความเสียหายที่เธอได้รับจากไกเกอร์งั้นเหรอ ฉันรู้อยู่แล้วว่าผลกระทบมันรุนแรง แต่ไม่คิดว่ามันจะถึงกับ เพราะฉันเหรอ ไม่ มันเป็นความผิดของไกเกอร์ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เรื่องนายผิดหรือไม่ มันไม่ใช่สิ่งที่นายจะเป็นคนตัดสินใจ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ ทำให้ทายาทของกลุ่มแซมยองตกอยู่ในอันตราย บ้านะ ศูนย์ damage เหรอ เอาละงั้นเรามาสรุปเรื่องตั้งแต่ต้นเลยดีไหม ลูกสาวของประธานกลุ่มแซมยองกำลังป่วยงั้นเหรอ
เคียก